เครื่องอีซู
โอ้โคมาสุ
เดิมมาเลย
FD 15
ครับผมตันครึ่ง
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ป๋าลองให้ชมนะครับ
ลองให้
โคมาสุครับ FD 15ยกได้ 1.5 ตัน
รุ่นนี้ ครับรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อน
โอ้ต้องเผาครับรุ่นนี้เผา
เป็นอีซู เหมือนเครื่อง KB อะไรประมาณนี้ เผาหัวประมาณสัก นับ1 ถึง
แต่เครื่องเขาแห้งดีนี่
15 เครื่องแห้งมาก
เหมือนเครื่องอีซูเลย โอ้
เครื่องธรรมดา
<laughs> ระวังข้างบนนะ
ว่า
ลงหน่อย
ได้สูงเลยวะยังไม่สุดนะเนี่ย
ยังไม่สุด เอ้เครื่องอีซูเนี่ยเนาะ
ครับเครื่องดีอ่ะ
โอ้ ดังดีมากเลย เครื่องน่าจะดีนะครับเนี่ยมองไกลๆเนี่ยแห้งๆเลย
เครื่องดีมาก เครื่องดีมาก
ครับ
เกียร์ธรรมดาใช้ง่าย
โอ้นี่
มันไม่จุกจิกชอบง่าย
ใช้ง่ายโอ้อีซูครับ อียะล็อกได้
นี่สภาพเก่านอกเลย
อ๋อสภาพเก่านอกเลย นี่
สภาพเก่านอกเลยตัวนี้สติ๊กเกอร์ ยังไม่ได้รื้อเรียกไม่มีการรื้อ สนิมมาจากญี่ปุ่น ภาพเก่านอก
โอ้โห ภาพแห้งๆ
อาจจะเคยใช้ในไทยบ้างแต่ว่า
ถ้าล้างไปน่าจะโอ้โห
ยังไม่แบบ modify อะไรอย่างนี้
ครับ ล้างไปน่าจะสวยมากไง
อันนี้เราไม่ได้ล้างไม่อะไรนะ เครื่อง มีไดชาร์จที่ยังไม่ชาร์จกำลังเปลี่ยน
โอ้กำลังทำไดชาร์จใช่ไหมครับ
ไดชาร์จไม่ชาร์จ
นี่
เปลี่ยนไดชาร์จใหม่เลย
นี่
2,000 บาท ไม่ซ่อม
เก็บรายละเอียดให้เลยนี่เปลี่ยนไดชาร์จให้ <coughs> โอเควัดน้ำมันเครื่องจะอยู่ลึกนะครับท่านผู้ชม
95
แต่เครื่อง
ยังดีมากครับ
ดีมากเนาะ
ครับไม่ต้องสงสัย
โอ้นี่ ช่างดำบอกว่าเครื่องดีมากนะครับท่านผู้ชม
ใครไม่เคยเห็นเครื่องดีมากมาดูได้เลย
ผมฟัง แต่เสียงผมก็ว่าโอ้เจ๋วเลย
อันนี้ท่อมันรั่วนะนี่ มันถึงดังถ้าท่อไม่รั่วก็เพราะนี่ รั่ว
อ๋อตั้งรอบไว้เบาเกิน
รั่ว
อ๋อ โอ้โห เครื่องดีเครื่องดี โอ้ช่างดำบอกเครื่องดีมากเลย
ปั๊มอะไรเครื่อง ไม่ต้องล้างเลย
คันนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
95,000
95,000 ครับท่านผู้ชม ป๋าบอกว่า 95,000
ไม่รีบ
มาคุยกัน
ไม่รีบเท่าไหร่เพราะว่าอยู่นี่ก็ได้ใช้งาน
แกบอกไม่รีบนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มาเลยไม่รีบ
มาได้ ไม่รีบขาย
<laughs> โอเคไว้ยกของครับ
แล้วยกของด้วย อันนี้ก็ยกของหนักหน่อยอันนี้ก็แบบ
อันนี้หนักหน่อยครับ
ตัวเล็ก
อันนี้ก็
มีสองคันให้เลือก
3 ตัน 3 ตันอยู่ที่ 120,000 บาท
สอง
อันนี้ 1.5 ตัน 95,000 อ่ะ
ปกติราคามันต้องแสนกว่านะตามหลักแล้วต้องแสนกว่า
ต้องแสงครับ
ต้อง 150,000ไม่120,000แต่ตอนนี้ขายแค่นี้
ใคร
เช็คราคาได้ทั่วประเทศเช็คเลยรุ่นนี้ FD15 เนี่ยโคมัสุเนี่ยเช็คราคาตามเน็ตได้เลย ราคานี้ไม่มี
FD15 นะครับนี่ 95,000 บาท
พร้อมใช้งาน เกียร์ธรรมดา
พร้อมใช้งาน
มีแต่แสนกว่าไม่มี90,000
ตัวนั้นก็120,000นะครับ
ตอนนั้น
พร้อมใช้งาน
ส่วนมากจะราคามันอยู่ประมาณ200,000นั่นแหละ170,000 180,000 200,000ตามนี้นะ
อ่ะ ใครอยากได้ก็ทักทายกันมานะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะไปดู
ครับ
ทาทาเนาะ สี่ล้อ
ทีละคันคลิปละคัน
ทีละคันนะครับ
ทีละคัน
ฝากติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ